One, two, three, four.
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาต่อกันจาก part ก่อนหน้านี้เลยค่ะ จะเป็นการยกตัวอย่างภาพฉายทั้ง สาม ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะคะ ของการมองภาพจากมุมมองที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ลำดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกับการมองภาพจาก front view หรือว่าการมองภาพจากด้านหน้านั่นเองค่ะ แน่นอนนะคะว่าการมองภาพจาก front view ของมุมมองที่หนึ่งจะมองได้จากฝั่งนี้เลย ดังนั้นพื้นผิวที่เรามองเห็นนะคะ ก็จะเป็นพื้นผิวในส่วนสีเขียวตรงนี้เลย และต่อมา มองเห็นพื้นผิวไหนเขียนพื้นผิวนั้น และในส่วนของข้อที่สองนะคะก็คือ หากเราเจอเส้นขอบชิ้นงานที่ถูกบังก็คือเส้นขอบนี้ เราต้องเขียนแทนด้วยเส้นประนั่นเองค่ะ ทำให้ภาพฉายของด้านหน้าหรือว่า front view นะคะ ออกมาในลักษณะของรูปแบบนี้เอง ต่อมานะคะก็จะเป็นการมองภาพจากด้านข้างหรือว่า side view นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าการมองภาพจากด้านข้างนะคะ ก็ต้องมองจากฝั่งนี้ เนื่องจากจำได้ไหมคะว่าที่อาจารย์เคยบอกไว้ว่าด้านข้างก็คือ ด้านขวามือของด้านหน้าเองจากการมองภาพของมุมมองที่หนึ่งนะคะ ดังนั้นพื้นผิวที่เราจะเห็นก็จะเป็นในส่วนของสี่เหลี่ยมสองส่วนนี้เลยใช่ไหมคะ ดังนั้นภาพฉายที่เราจะได้ก็จะออกมาในลักษณะของรูปแบบนี้นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการมองภาพจากด้านบนหรือว่า top view นี่ค่ะ ซึ่งเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าด้านหน้าของภาพคือด้านไหน เวลาเรามองภาพจากด้านบนนะคะ พื้นผิวที่เราจะมองเห็นก็คือพื้นผิวสองส่วนนี้เลย ดังนั้นนะคะ ภาพฉายที่เราจะได้ก็จะออกมาในลักษณะของภาพนี้เองค่ะ